สวัสดีครับนะมากับผมอีนะกับกับผมนะกับผมนะ นะ นะ ผมนะวันนี้มาเล่นเกม KillCraft ทู นะอ่ะ starting เนี่ยเออ อาจจะเอ้ยเมาเมา ไอ้ฮานเมาไอ้ฮาน เฮ้ย ทำไมตรงหน้าจอวะ ฉันต้องว่าตรงหน้าจอเออจำกด Q Q เพื่ออะไรกับเราแล้วครับ Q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  กด E เพื่อเก็บ กด E อืมถ้าโดนตายทีนึงเขาจะเลิกเล่นเลยนะจะเลิกตายด้วย ดูฮะคิวซอมบี้ เริ่มยังไงครับ โอ้ please เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันซอมบี้วะเฮ้ยน่ารักจัง เฮ้ยอ้าว เฮ้ยฟัดเลยนะ ที่เด็กฟลูฟัดเลยฟัดฟัดเลยด้วย เฮ้ยซอมบี้ในไมน์คราฟต์นี่นะ เฮ้ยตัวตกสปินไล่ลาวอยู่สปิน อีฮานโอ้ยของเด็ก อึอึอึเอียเอีย เฮ้ยตัวโอ้อือกระจอดเฮ้ยอีฮานอือ นอนตายนอนตายอืออืออือ หนึ่งตัวใช่ไหม หนึ่ง วันซอมบี้ เฮ้ย คนทำสวนนะ คนทำสวนเหตายหาที่ เห็นไหมกี่บาท สามแปดบาท ซื้ออะไรได้บ้างครับ ซื้อไม่ได้ครับ นี่ครับกี่บาทเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ซื้อ อันนี้ซื้อไหมวะไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้ซื้ออันนี้ ราคาแปดสิบไหมวะภาษาให้ของวันอ่านเดี๋ยว กดอาจะเริ่มอีกทีหนึ่ง งานขึ้นหน้าของเฮดช็อต เฮดช็อตเฮดเฮดทอกเฮดทอก เอ อีเอือบดูครับดู เอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ยินเลยโอ้ ฟังอ่านนักหนานี่จะโอ้ยวะ หายใจแรงไปหน่อยนะอุ้ย อะไรฮะ เออ เออเรื่องเรื่อง ที่น่ารักอะไร ให้จอดโอ้โอ้ ท่านนี้เออสวยแล้ว อาจจะเฮ้ยใช่แล้ว ยังรอทำอะไรอ่ะ ไม่รอทำอะไรอ่ะ อะไรกันตรงไหนเออ นี่ใช้อะไรอ่ะ เออเนี่ย อาจจะ โอเคโอเค อืมดึง ตีตีตี ตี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  โอ้ได้เห็นมาเกิดเทศ น่าน่าจะครับ น่าจะมีไม้วองเฮ้ไม้วองเฮ้ได้อันหนึ่งแล้ว โอ้ลืมกดคิวกดคิว อืม มาดีสุด ไม้คือ ไม้ถาวรครับไม้ถาวร เฮ้ย เลยไม้ไม่ลดสักนิดนึงเลย ตัวแบบไม้มันถาวร ถาวร เทนนี้แรงกว่านั้นเนาะ ต้องแต่แค่นี้ ถูก เอออืม เฮ้ย เราจะมาออดคออุ้ยเฮ้ยอุ้ยไททันสแกนอยู่ในเหยียบพี่คนละอย่างละ ทำไมตีสองหนึ่งอะไรอุ้ยอุ้ย ไททันสแกนอยู่ในเหียโอ้โห มันลอย นี่ไททันทำไม ทำไมไททันลอยฮะ เหลือ เหลือเหลือเดียวเหลือเดียว เหลือเดียวเหลือเดียวเออเฮดช็อตโอ้โหโอ้โห คอเขายิงได้ลงคอเออเออเฮดช็อต ต้องเล็งที่หัวจะได้เท่อะ โอ้ยตัวนี้หรอกทีเดียวก็ตาย เท่เฮดช็อตโอ้ยอือทีเดียวปลิวเออ โอ้ดูไอ้หน่อยอืม เฮ้ยเฮ้ยเห็นขาได้เออ เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อโอ้จะจะดอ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  จะ เก็บไว้เก็บไว้ เจนี่ตีมาเถอะไม่ได้หรอ นี่ฟันจะวิ่งนะลองลองดิลอง ลองกดเออ โยนไททันสแกนยูนิเวีย ไททันส ไททันสแกน เจอกัน ไททัน คุณไททันเลยครับคุณไททัน แล้วคุณจะยูสปินทำไมครับ ยูสปินยูสปินไม่เฮไลเสาไลเสา โอ้ยซาฟิเนี่ยโอ้ เนี่ยต่อเอ็นเอ็นไว้วองเนี่ยไว้วองไปไอ้ฮอน อือสอดอือ เฮ้ย เฮ้ยหมดละ เฮ้ยชอด เฮ้ยต้องเฮ้ยไม่หมดไอ้สองนี่ตัวนะเออเออตัวเดียวเลยดูไหนตัวเดียว อืออือ มันจะเหนื่อย ใครตักสไกมา จ้างมาเดี๋ยวเดี๋ยว อมน้ำ อมน้ำยำ น้ำยำ เรียกไม่ต้องนะครับ นะ อีกสักนานนึงอีกสักนานนึงก็ไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมรอแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้ยนี่ทำไมรอนี่โดนถูกต้องทำไมถูกตัวนี้อ่ะโอ้โห ตัวมันเลยนี่อือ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  ตัวอะไรเหรอนี่มาตัวเลยเหรอ นี่เหรอแก๊สของในเกมครับแก๊สเลยแก๊สจะไม่โอ้ ตายแล้วครับ นะครับวันนี้นะครับขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับจุ๊บบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย